คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับ ขอเว่าทั้งภาษาอีสานเด้อครับเด้อทั้งภาษาไทยเด้อมื้อนี้ ฟัง กะเว้าอีสานเข้าใจอยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง กะมื้อนี้อาจจะดูแลบ่ทั่วถึงนะครับ เพราะว่าคนก็หลายขนาดวันพฤหัสเด้อเนี่ย ปกติคนจะเยอะแค่วันเสาร์อาทิตย์ นะครับ แต่ตอนนี้เราไม่มีวันธรรมดาอีกต่อไป ก็ถือว่าเป็นวันหยุดอย่าเหยียบตีนกันเด้อครับ เหมือนฝนจะตกเนาะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกคลิปนะเด้อ ผู้ใดอยากเห็นแต่ของก็ไปเบิ่งในช่องอาจารย์เด้อ อาถามนะครับ มาหลายๆนี่ถือเลขว่า โอ้นะครับ ยกมือใส่กล้องกันเด้อ ผู้ใดยกมืออันนี้ถ่ายไว้นะครับเผื่อมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ นะครับโอ้ทางพี่น้ำแน่ ทางพี่น้ำทางพี่น้ำ โอ้นะครับ โอ้คนหลายครับวันพฤหัสนะครับเด้อมื้อนี้เด้ออยู่ คนหลายหลายครับมื้อนี้ ขอบคุณนะครับ ผมถ่ายรูปบ่เหมือนเด้อหลายๆนะครับ กะเมื่อนี้ก็จะเบิกเนตรให้นะครับได้เบิกทุกคนแล้วกะผู้ใดที่บ่ทันได้ถ่ายรูปที่อาจารย์ย่างเมื่อกี้กะเหลียวประท่านจังสิถ่ายน้ำไปอาจารย์ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยหันจังสิแล้ว นะครับบางคนก็ดึงว่าตากัน <laughs> กะจะได้ถ่ายรูปน้ำกันทุกคนนะครับ อาจารย์วันนี้ไปใส่มือนี้ก็จะอยู่ต้อนรับแล้วก็ ส่วนมาก ก็ถือเลขกันเนาะครับเนาะเขาเข้ามา8 งวดแล้วผู้ลางคนมาถือเด้ ผู้ลางคนนี่ยังมาถือนะครับ เสียงมันค่อยได้ สุดแล้วบ่ โอ้โหลง แน่เสียงกระสุดแล้วเด้อ ได้ยินบ่ครับข้างหลังได้ยินบ่
มันซ้อมดูไง
ครับ ขอบคุณครับ อย่าม้อนกันเด้อบัดนี้ กะ8 งวดนี้ บางคนก็ถูก จนสิเมดนี่แต่บางคนนี่บ่ถือครับ เป็นสายปราบเซียนปราบสำนักอื่นๆอาจารย์ไหนดัง อาจารย์ไหนแม่นกูซื้อน้ำตายมั้งครับจะมีอยู่ แล้วก็จะมี อีกประเภทหนึ่งอาจารย์บอกว่าอย่าตัดออกเลยเลขสี่คู่นั่นผู้ลางคนตัดออกครับ เพราะว่าอย่างงวดเมื่อกี้46อาจารย์ก็บอกว่าวายระยะตัดออกบอกทุกคลิปผู้ลางคนก็เฮ้ย46ออกแล้วตัดออกกันแล้วครับบัดนี้ เป็นยังไงบาทที่นี่นึกว่าคำอาจารย์อาจารย์บอกว่าไงเอามือขึ้นมาโอเค เพราะว่าอย่างยามสีเบิร์ดหนีพันบ่ได้ครับ เขาอาจจะเขาเอางวดที่ผ่านมาให้ได้ก่อนจะเพิ่งไปวางงวดหน้านะครับ เพราะว่าคือยังว่าล่ะน้ำบ่อหนาจักมันสีมีบ่มีนะครับแล้วก็งวดหน้านี่จะเป็นงวดที่เก้า บางคนก็อาจจะเห็นหวยไปแล้วเพราะว่าดังหลายนะครับเลขใน TikTok กับปลอมหลายต้องระวังเพจปลอมกับหลายเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับ คันอาจารย์นอตตี้ทักหรือ add เพื่อนไปปลอมนะครับไม่ต้องคิดอย่างหลายครับ เอาบ่ โลโล เพราะว่าบ่มีเวลา แบตเหมือน โลอยากให้ร้องเพลงบ่นี่ นะครับบ่มีเวลาที่จะทักไปหาไผขนาดนั้นนะครับเนาะก็ต้องระวังนิดนึงก็งวดหน้าซื้ออะไร
ก็ได้ มันคือช็อตได้
โลโล งวด โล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 งวดงวดงวดว่าเรื่องเลขว่าได้บ่นี่ ได้อยู่ ช็อต มาช็อตคือเงินข่อยแท้
รู้อันไหนได้ยินกว่ากันครับ แม่เอาคืออยากอายคือพ่อค้าอยู่ตลาดนะ มาเด้อบอกโม่โม่ครับ3 หน่วยร้อย3 หน่วยร้อย สิว่าแม่นอาจารย์แล้วได้สิเป็นคณะตลกแล้ว โอ้กดเราว่าวะ แม่บัดที่นี่ ครับ ก็อยากอายอยู่เด้อครับเด้อเงียแตกล่ะอ่ะกะงวดนี้ซื้อหยังก็ได้ให้มีศูนย์นะครับก็จะมี08 07 78แล้วก็04 3โตก็จะมี078กับ084นะครับมีอยู่4คู่เลข4คู่ห้ามตัดออกถือก็คือถือบ่ถือก็คือบ่ถือนะครับเลขมีเข้ามีหลุด แล้วผู้ใดที่ตัดออก8งวดที่ผ่านมาผู้ละคนตัดออกทุกงวดนะครับ อย่าหาเหตุอีกจักเทียนะครับคือคันถือก็คือถือบ่ถือก็คือเอาไหมงวดหน้าครับ เลขมีซ้ำนี่แล้วก็ถามว่ามันจะเข้าหรือหลุดอาจารย์ตอบบ่ได้แล้วก็งวดนี้มันดังคัก มันดังคักเมื่อนี้มาแล้วก็จะบางคนบางท่านเห็นเลขธูปปกติเลขธูปมันจะปล่อย3 ทุ่มวันที่31แต่มื้อนี้มาแล้วก็สิให้เลยเดี๋ยวทุกคนจังทองน้ำกันเดี๋ยวสิยกมือให้นะครับเด้อนะแล้วก็ไปซื้อซะเลขธูปเลขเขามีอยู่2ชุดระวังเลขที่ให้ไปหลักศูนย์กับเลขธูปปูมักชุดใดก็เลือกเอามักทุกชุดก็เอาเมดนะครับทุนหน่อยก็ซื้อตัวละ5 บาทนะครับจะไปซื้อหลายนะสี่คู่นี่สามารถซื้อได้ครับ ก็ถามว่ามักหยัง ปีก้อนจำได้ว่าเลขออกหยัง เห็นปะ นี่เพิ่นเล่น เซียนตัวจริงนะ <laughs> เบิ่งสถิติบอกออก106กับ70ล่างนะครับซึ่ง70นี่มีที่มา0770ในธรรมที่เขาเข้าไปก็คืออาจารย์คนก่อนท่านอาจารย์แหม่มผู้ใหญ่หรือพ่อของผมที่เราเสียชีวิตไปแล้ว มันเกิดเล่าขึ้น07ตุลานะครับผมก็เลยมัก07เด้องวดนี้เด้อผู้ใดมักก็อัด07เอา นะครับแล้วตำแหน่งที่มันมักออกก็คือตำแหน่ง04ตัวสุดท้ายของเรา ถ้าไปไล่ดู8งวดก็ตำแหน่งนี้ออกตลอดนะครับงวดที่แล้วก็46งวดก่อนก็02ก่อนหน้านั้นก็12 1 กรกฎาคมเนี่ยเราแตก3ตัวนะครับ605แล้วก็16 เมษายนเราก็แตก3ตัวนะครับแล้วก็งวดเมื่อกี้ ตั้งแต่1 กรกฎาคมก็มีคนถึงรางวัลที่1แล้วงวดเมื่อกี้ก็มีนะครับที่มาสำนักนะครับอาจารย์คันถือดอก ถือตัวอาจารย์ก็เลย แม้มุกหลายได้ กะ อ่ะเลขธูปเดี๋ยวสิยกมือนะครับเด้อ เอาทองตามเด้อข้างหลังที่บ่ได้ยิน กดไอ้เจ้ากดไว้ไอ้เห็นไป ไม่เห็นแล้วกันยกเนาะ อ่ะเบิ่งนะครับเด้อ บางคนอาจจะเห็นใน TikTok แล้วนะครับนี่คือเลขธูปนะครับที่จริงปู่บ่ให้อาจารย์ปล่อยอาจารย์กับว่าได้เว้าเนาะอาจารย์ยกมือซื่อๆนะครับ กะผู้ใดมานี่อยากมีโชคมีลาภก็ไปขอตรงปู่องค์ดำนะครับการขอกะให้บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่เขาไปนำบ่แม่นมาขึ้นไปนั่งก็เว้าเลยขอหน่อยจังเห็นบ่ได้เลยครับเพราะว่าปู่เพิ่นสิซอยไผแน่นอนไม่ว่าแค่ที่นี่นะครับหลายคนว่าทำไมคนอื่นเขาไปขอแล้วเขาได้เจ้าของบ่บอกชื่อเนาะบ่บอกบ้านบ่ปู่เพิ่นไปซอยไปแล้วนะครับ มันต้องมีเขตละกะถ้าใครดวงไม่ดีรู้ตัวว่าดวงไม่ดีนะครับก็ให้ไปขอขมากรรมบทขอขมากรรมใน YouTube มีเราพิมพ์ว่าบทขอขมากรรมอาจารย์นอตตี้ก็จะขึ้นเลยไปสวดทุกคืนก่อนนอนนะครับจะได้มีโชคมีลาภมันก็จะมีอยู่หลายคนที่ดวงไม่ดีเช่น ซื้อน้ำไผ่กับสุย แม่น้ำนึ่งดังบอกกูไปซื้อกับตายคือกันมาที่นี่อาจารย์นอตตี้ละไล่ต่อไปมา นะครับกะเลขมีเข้ามีหลุดผมย้ำอีกครั้งเลขมีเข้ามีหลุดแต่ในความมั่นใจของผมไผ่หลุดศูนย์วิ่งศูนย์ได้ความน่าจะเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมั่นใจละเมื่อวานผมป่วยแล้วผมแน่นหนักเอิกเหมือนมือคือยังมีแนวมาเหยียบถ้างวดใดป่วยกับมาแน่นอนครับกะมั่นใจเลยว่า08 07 78 04นี่อยู่ในนี่แหละครับว่าไปใส่3ตัวอาจจะ3ตัวก็ได้078กับ084แต่ว่าเห็นเขาส่งมากขึ้น ไม่รับค่ะมานะ อาจารย์ก็ซื้อว่าได้ <laughs> ไม่ต้องห่วงว่าลอตเตอรี่หลายครับงวดนี้ลอตเตอรี่หลายกะว่าเป็นยังเอา60 ล้านเก่าดอกเบ้าหลายดอกครับ อ่ะแล้วก็เมื่อนี้จะได้เบิกเนตรทุกคนเบิกเนตรอาจารย์จะให้มีศูนย์เหมือนงวดก่อนอาจารย์บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4มันโคตร4เลยเห็นไหมครับ4 4มานะ4 4นี่ตอน4 4ออกล่างนี่ก็ยังบ่ดีใจถึงจะเขาเลขรูดผมก็บ่ได้ดีใจเพราะบนออก4 4 6เท่านั้นล่ะในคลิปผมถอดเสื้ออะไรเนี่ยนะ งวดนี้ได้ไว้ถือเลขหลาย เขาสิมาล่ำถวายปูตั้งแต่ปากทางมา16 โลนะครับเด้อรักษาสัญญานะเด้อสาธุ อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้องวดก่อนนะได้มาล่ำหลายคนนะครับเด้องวดก่อนนี่แค่หน้าอำเภอแต่วันนี้ปากทางนะครับ ก็ที่ได้มาล่ำน้ำกันถวายปูองค์ดำองค์ยามณีจัดปูเวศการขอพรเราขอจุดนั้นเลยถ้าเป็นโชคลาภนะครับเนาะ มีใครถามยังอยู่บ่ เดี๋ยวเปิดเนตรนะครับ อาจารย์ก็เขินเว่าอยู่ผู้เดียวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อกาเบอร์ 0เด้อ พรรคชาติหน้าพัฒนานะครับเด้อ แม้หาเสียงหลาย ใส่ผิดเสือได้ต้องเสือสมเจ้า อ่ะนะครับอ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเบิกเนตรเดี๋ยวจะพาสวดปูก่อนเนาะครับเนาะไหวขอพรก่อนเดี๋ยวฝนสิตก เดี๋ยว ลืมอีกแล้วนึกพ่ออะไรได้ลืมแล้ว น้อยกับเล่าประกล้าปล่อยดอกมือว่านลุ้น3 งวดละเล่ากันเลย ประกล้าปล่อยเด้ออ่ะมีเข่ามีหลุดนะครับกะเต็มที่นะครับ เข่ากับเข่าไปน้ำกันถือกระถือไปน้ำกันนะครับอธิษฐานจิตตั้งจิตตั้งใจซอยกัน กะซื้อได้ว่าได้อาจารย์กะบ่หูนะตรงนั้นนะครับเข้ากันเต็มที่แล้ว ถ้าเขาอีกว่านา ผมขี่รถถังในบาทที่นี่นะเพราะว่าอย่าง งวดนี้ มือว่านแก มือว่านนี่มีคนมากวดนะครับเขาก็ส่ง เอียงมากวดแล้วทั้งหน่วยงานของรัฐ จะมีนะครับ หลายอย่างหลักการทั้ง มืดมามืดโทรมาคูหลายอย่างนะครับ ก็หลายอย่างนะอยู่ยากนะครับ ตอนนี้อยู่ยากถามว่าย่านบ่ก็ย่านนะครับ แต่ว่ากะถ้าจีตายก็ตายนะครับก็บอกไว้ก่อนว่าถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับเด้อ อ่ะเดี๋ยวเขาจะเบิกเนตรเอาไม่มาบัดที่นี่การเบิกเนตรเดี๋ยวเขาสวดก่อนนั่งก่อนก็ได้ครับอย่าลุกไว้เด้อวินเด้อแล้วก็เคาะเสร็จเขากับยังยางออกไปทางนี้เดี๋ยวจะเคลียร์ทางนี้ก่อนนะครับแล้วก็ผู้ใดถ่ายรูปจังวนมาใหม่นะครับเด้ออ่ะได้ถ่ายทุกคนอาจารย์วันนี้ไปใส่นะครับเขา
อันนี้เป็นเลขของอาจารย์นอตตี้นะคะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี0 078 048 สองตัวคือ07 08 04อาจารย์เน้นเม็ดเดียวให้0880นะคะ อันนี้เป็นเลขธูป241จะตัดซื้อได้เลยค่ะ